วันนี้เราจะมากินเมนูชื่อแปลกนิดนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ชื่อเมนูอะไรนะเอาภาษาจีนก่อน
หงเหอ 汉鸭，干锅红河汉鸭了。
อ๋อโอเคก็คือเป็นเป็ดแห้งกระทะร้อนหงเหอ นะครับทำไมต้องเป็นเป็ดแห้ง
เพราะว่าเป็นเป็ดที่
เป็ดที่เขาเลี้ยง
เขาเลี้ยงเหมือนไก่ก็คือไม่ว่ายน้ำอะ
เป็นเป็ดเลี้ยงที่เลี้ยงเหมือนไก่นะฮะไม่ว่ายน้ำสวัสดีค่ะ เอ้าแล้วหนูบอกหนูแล้วหนูก็ไม่สวัสดีเอ้ยนี่อยู่นี่
เอา爸爸เราถ่ายวิดีโอด้วย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีเราก็ถ่ายด้วย
ค่ะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวลองไปชิมกันแต่เจียวบอกว่ามันจะ อาจจะรสเผ็ดนิดนึงนะฮะแต่ไม่เผ็ดมากจะดู ว่าตัวเล็กกินได้ไหมก็คือแซนดี้กับสโนวี่นะฮะแต่ซีซีนี่กินได้ละแต่กินเผ็ดได้หน่อยละนะครับ เขาวิ่งไปกันแล้วฮะส่วนคำว่าหงเหอนะครับมันเป็นชื่อ เมือง เมืองหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่เมืองลี่เจียงมันเป็น เมืองของ ในยูนนานนั่นแหละนะเป็นเมืองเมืองหนึ่ง <laughs> อะไรอีกซี
ไม่มีอะไร
อยากอะไรไม่มีอะไรนะอยากโชว์หน้าอ๋อร้านนี้ฮะอ๋อร้านไม่ใหญ่ นะครับแต่ว่าเมนูมันแปลกนิดนึงนะครับเนี่ยมีคำว่าหงเหอตรงนี้หงเหอตรงนี้ครับเป็นเมืองในมณฑลยูนนาน พอดี เมืองเนี้ยนะฮะจะมีหลายอย่างจะมี ไว้เดี๋ยวไปเที่ยวอ่ะจะต้องพาไปนะจะพูดก็พูดไม่ค่อยถูกนะครับเป็นภูเขาหินเยอะเลยตรงนั้นมีแร่เยอะแร่กับถ่านหินค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีพวกเต้าหู้เหม็น เยอะนะครับโอเคไปเราเข้าไปดีกว่า ร้านไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่า ไม่เคยกินกันนะลองดู เที่ยวสงสัย อันนี้ คือ เป็ดน้ำอ่ะนะที่อยู่ในน้ำกับเป็ดเนี่ยเป็ดแห้งเนี่ยที่เลี้ยงบนบกเนี่ยนะ มันต่างกันยังไง มันอร่อยกว่ากันเหรอหรือว่ายังไง
ก็เขา
เนี่ยมีรูป
จะบอกมักจะบอกว่าเป็ดแห้งที่เหมือนเขาเลี้ยงไก่วิ่งอย่างเงี้ย
อืม
เนื้อมันจะแน่นกว่าไงเวลาเอามาผัดเอามาอะไรคือเนื้อจะแบบ
เนื้อจะแน่น
ละเอียดจะอะไรอย่างเงี้ยเห็นที่เขาเลี้ยงเป็ดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เหมือนแบบว่าจะเอาไข่
อ๋อ
มากกว่าอย่างเงี้ยแต่ก็กินเนื้อนะแต่ไข่มันจะ อร่อยกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขากินปลากินอะไรที่
อ๋อ
อยู่ในน้ำอาจจะเกี่ยวกับโปรตีนอะไร
อ๋อ อื เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะถ้าใครรู้เรื่องนะครับเรื่องเกี่ยวกับ พวกเป็ด <laughs> เลี้ยงในน้ำเลี้ยงบนบกเนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับก็ให้ความรู้กันหน่อยนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้ น้องซีซีนะฮะ3 คนนะพี่น้อง3คนนะครับซีซีสโนวี่ซันดี้เขามี ตอนนี้เขามีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับแต่เป็นช่องเด็กนะ เขาถ่ายเองหมดเลยเนี่ยซีซีนะ ซีซีเขาเป็นผู้กำกับเองนะครับ ถ่ายคลิปเองตัดต่อเอง นะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษกันด้วยนะ <laughs> แต่ปกติก็ มันเป็นเด็กถ่ายเอาไว้ให้เด็กดูมันก็ดูแล้วมันจะ เขาเรียกว่ามั่วๆยุ่งๆนิดนึงนะฮะ ก็เลยไม่ ได้แชร์ไว้ให้ไปดูกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยว ก็ถามมากันได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ช่องไปนะครับเพิ่งทำได้ไม่นานฮะ ทำพี่น้อง3คนใช้ภาษาอังกฤษครับ ตอนนี้เวลาถ่ายก็แย่งกันถ่ายครับ2ช่องครับ <laughs> ผมต้องอยู่ห่างนิดนึงเดี๋ยวเสียงไปเข้าของน้องซี อันนี้บอกนิดนึงฮะมาแล้วฮะ คือเมื่อกี้เจียวก็พูดแล้วนะคือเขาผัดคือเขาตุ๋น เขาเรียกว่าทำเป็นกระทะร้อนอ่ะเป็นหม้อไฟแห้งมาเรียบร้อย
妈妈帮你洗。
นะครับ เนี่ยฮะ ก็ มันเข้าเนื้อไปหมดแล้วเดี๋ยวผม
นี่ทองแดง อันนี้หม้อทองแดง
อันนี้มันเป็นหม้อทองแดงด้วยเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู นะครับว่ารสชาติมันเข้าเนื้อแล้วก็ กลมกล่อมแล้วก็เผ็ดไหมนะฮะ เจียวบอกว่ามันต้องกินกับอะไรนะที่เป็นเครื่องเคียง
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย หมูยู่อ่ะ
บุก
ภาษาไทยเรียกว่าบุก
ทำไมอ่ะ
มันจะ
มันเคยกินมาก่อนไหมถามก่อนเคยกินมา
เคยกินค่ะเขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ
เคยกินหลายครั้งแล้ว
อ๋อ ถ้าไม่กินกับนี่มันยังไง
ก็ไม่กินก็ได้แต่อันเนี้ยมันคือน้ำอันเนี้ยที่เข้มข้นนะถ้าเราตุ๋นนานๆแล้วมันจะเข้าไปในเนื้อ
มันก็ไม่อร่อย อืม อ๋อ อันนี้คือเราต้องไปใส่ในนี้ก่อนไหม
ใช่ไม่กินเนื้อนิดนึงก่อน
หรือว่า อ๋อแล้วก็เอาไปลงในนี้แล้วผัดเอง
ใช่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 
เนี่ยมันมีทัพพีมี
อันนี้เขาเลยให้หม้อไฟแห้งไง
อ๋อเอ๊ะเราต้องเรียกว่าหม้อไฟแห้งหรือว่ากระทะร้อนดี
กันกลัวกันกลัว
ต้องเรียกหม้อไฟแห้งดีกว่าฮะเดี๋ยวต้องเรียกหม้อไฟแห้งดีกว่า นะครับหม้อไฟแห้งเป็ด หม้อไฟแห้งเป็ดแห้งด้วย <laughs> หม้อไฟแห้งเป็ดแห้งหงเหอนะฮะ ก็นึกว่ากินนี้อยู่แล้วก็จิ้มเอาตะเกียบคีบอันนั้นมากินไม่ใช่ใช่ไหมต้องไปผัดในนี้
ไม่ใช่ต้มไปผัดในนี้ทั้งหมดนี่เหมือนหม้อไฟทั่วไป
อ๋อ อ้าว
เราจะเอาอะไรเราก็สั่งมาแล้วก็ผัดเข้าไปในนั้น
อ๋อแต่อันนี้คือจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้เพราะปกติหม้อไฟทั่วไปจะไม่ได้กินอันนี้กันนะฮะก็คือบุกเนี่ยตรงนี้นะฮะ ราคาเลยมันเท่าไหร่นะเนื้อ
ไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยชุดแรกเนี่ยที่
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ถามราคาอันนี้ นี่เจียวเป็นคนที่บอกว่าซื้อของหรืออะไรนี่เขาไม่ถามราคานะฮะ ไม่รู้ก็เดี๋ยวจะรู้เองฮะ แต่นี่คือเนื้อ1 กิโลใช่ไหมเนื้อเป็ด
ใช่1 กิโลนี่
อ๋อ
ดำๆ
ชิมได้ชิมได้ชิมได้ไหนๆก็คิดมาแล้วว่ารสชาติเป็นไงร้อนร้อนร้อนแน่ร้อนแน่
现在把它摆好。
มันยังไง
คือทุกคำมีรสชาติหมดอะคือมันไม่ได้จืดเลยอร่อยมาก
อ๋อ เด็กกินได้ไหมเผ็ดไหม
อันนี้ สั่งเขาเอาเผ็ดน้อย
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้ใส่เผ็ดเพิ่มถ้าตามความจริงแล้วคือ
ต้องเผ็ด
ต้องใส่ผัดเผ็ดเข้าไปอีกอ๋อแต่อันนี้คือเวลาเขาทำเนี่ยมีพริกเข้าไปนิดนึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเผ็ดนิดนึงอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อมัน อ๋อ โอเค
你先拍拍拍，爸爸吃过了。
สุกยาก好，我把那个
你掉了三两双块呢。没关系，你叫我的茶，没事。
这个有点难熟，豆芽。嗯，
拍对对对对，不是你拍就
谢谢。
拍，
กระทะร้อนนิดนึง
拍，
เขาบอกว่าเขาจะเอา
一个要
ซุปที่เขาตุ๋นอันนี้มาใส่ให้นิดนึง
一碗。
อ๋อมันแห้งไปหน่อยแล้วเนาะ
มันจะได้
อืม
เพราะว่าผักเยอะเกินนะ
อ๋อผักเยอะ
แล้วมันจะแห้งไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
行啊，
อืม
然后吃掉。
โควีเผ็ดครับเผ็ด
我怎么评价两个辣啊？一个是。
ผมรู้สึกว่ามันเผ็ดร้อนๆฮะ เผ็ดเป็นเผ็ดพริกไทย อันนี้เอามาเผื่อ <laughs> เผื่อเลยหมั่นโถนะกับนมข้น <laughs> เผื่อกินไม่ได้แล้วใส่น้องสโนจะกินได้นิดเดียว
Like this.
Like this คือผมชิมเรียบร้อยแล้ว คือ ผมใส่ตอนที่เขา อันเนี้ยคือมันเป็นมีทั้งพริกไทยมีทั้ง
พริก
ทุกอย่างพริกทุกอย่างมันเข้าไปในข้างในหมดแล้วฮะมันเลย มีความเผ็ดร้อนอยู่ข้างใน อืม
อืม
แต่ก็เปื่อยมากเลยนะฮะเปื่อยมาก ลองชิมบุกนะฮะที่เจียวบอกว่าต้องกินกับอันเนี้ย
บอกว่าให้รดน้ำแห้งกว่านี้แต่ทนไม่ไหวแล้วอยากชิมก่อน
อืม อืม
腌
บุกมันจะหนึบหนึบนิดนึงอ่ะ จะบอกว่าคล้ายอะไรดี เหมือนกิน เยลลี่เลย นะแต่ว่า มันความเข้มข้น
อยู่ในน้ำหมด
มันอยู่ในน้ำด้วยแล้วมันก็กินแล้วมันก็อร่อยฮะ
เนี่ยใกล้จะแห้งแล้วเนี่ย
มันหนึบหนึบอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะเรากินนี่กินเลยค่ะ
อืม อืมหอมหอม นี่ ถั่วงอกฮะ
ยิ่งกินยิ่งเผ็ด
ยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะฮะแต่ว่า
แต่อร่อยมากถั่วงอกถั่วงอกเหมือน
แม้แต่ถั่วงอกก็ เข้มข้นมากเลย
อืม
นะครับมันทั้ง เข้มข้นอ่ะเค็มเผ็ด
อร่อย
เผ็ดร้อนนะฮะ เข้าเนื้อนะครับอร่อยมาก
เหมาะกับอากาศเย็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ถ้าไปนึกถึงที่ประเทศไทยนี่
อืม น่าไม่ได้
ได้อยู่คนไทยก็กินเผ็ดแต่ว่า
ได้กินแน่นอน
ก็ไอ้นี่หน่อยนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเฝินซือ
สุดยอดแห่งความอร่อยแล้วนะไม่
เรียกเฝินซือใช่ไหมหรือว่าเรียกอะไรนะ
เป็นเขียว
เฝินเถียวก็คือมันจะเป็น
นะมาป้านี่
วุ้นเส้นเส้นใหญ่เอาของสโนวี่ก็ได้
เขาจะใส่ตรงนี้
อันนี้ก็ได้ อันนี้มันดูแล้วเหมือน
ไม่เส้นมัน
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะไม่ใช่นะครับเป็นวุ้นเส้นแต่เส้นใหญ่ฮะเขาเรียกเฝินเถียว
นี่ความแห้งของตัวนี้พอดีมากเลย
นะครับนี่คือแบบ ก็คือเข้มข้นมากฮะ
我问妈妈，
นะฮะวุ้นเส้นแต่เส้นใหญ่ฮะ
大乌头
แต่ว่าเผ็ดหน่อยนะ
哒哒。
โอเคผักนะครับเอาผักลงเป็นสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็โอเคครับอร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยฮะสั่งเส้นเพิ่ม
还要还要
<laughs> เด็กเด็กบอกว่านี่ขนาดว่าเผ็ดนะฮะ
还要还要还要เอาอีก
เขายังเอาอีกเอาอีกกันหมดเลยเห็นไหมนี่ <laughs> กินน้ำคำกินเส้นคำฮะ
เอาเอาเอา
แต่วันนี้แซนดี้เงียบนิดนึงนะฮะ
โอ้โหอร่อยแม่อร่อย <laughs> ดูหม้อก็จะรู้ <laughs> หมดเลยอ่ะ แล้วน้ำก็แห้งพอดีเนาะถูกปะ
เป็นหม้อไฟแห้ง
หม้อไฟแห้ง
จริงๆ
จริงๆ
เคกินอิ่มไหมอิ่มไหมคะ
อันมี่
อิ่มมากไม่ใช่อัมมี่ <laughs> อิ่มมาก พูดสลับอิ่มมากค่ะ
Hello อันมี่
แอมมี่
什么？
สมมติแอมมี่
米妈。
อิ่มมากแอมมี่นะฮะโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
爸爸米易
เจอกันใหม่ สัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ妈妈在车内。